ภายหลังจากที่รัฐบาลนะคะได้ออกมาตรการในการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ออกมาอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมคะทั้งกรณีสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะคะค่าธรรมเนียมการโอนที่ลดหย่อนลงค่ะรวมไปถึงอีกหนึ่งประเด็นก็คือสามารถนำไปลดภาษีได้สูงถึง20%เลยทีเดียวสำหรับประชาชนผู้มีรายได้น้อยถึงรายได้ปานกลางที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยในราคาไม่เกิน3ล้านบาทไม่ว่าจะเป็นบ้านจัดสรรหรือแม้กระทั่งคอนโดมิเนียมค่ะเมื่อมาตรการแบบนี้ออกมาเราจะพบเลยนะคะว่าได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างล้นหลามเลยค่ะเดินทางไปขอสินเชื่อทั้งที่ธอส.แล้วก็ล่าสุดมีการเปิดตัวโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำจากธนาคารออมสินออกมาแต่อีกฝากหนึ่งคุณผู้ชมคะประชาชนที่เขาบอกว่าไม่สามารถไปซื้อบ้านจัดสรรหรือคอนโดมิเนียมที่เป็นโครงการสำเร็จรูปได้ค่ะเขาต้องการให้ภาครัฐหามาตรการในการส่งเสริมให้ประชาชนที่มีที่ดินเป็นของตัวเองและต้องการสร้างที่อยู่อาศัยบนที่ดินของตัวเองจะทำอย่างไรภาครัฐจึงจะสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ให้คุณผู้ชมไปดูมุมมองที่มันเกิดขึ้นนี้นะคะแล้วก็เสียงเรียกร้องของประชาชนจากรายงานของคุณสิริพรทองรายกันค่ะ
อมรรัตน์ถนอมเลี้ยงผู้ที่อยู่ระหว่างการปลูกสร้างบ้านที่อยู่อาศัยผ่านการว่าจ้างบริษัทรับสร้างบ้านบอกถึงเหตุผลที่เลือกปลูกบ้านเองแทนการซื้อบ้านจากโครงการบ้านจัดสรรเนื่องจากมีที่ดินอยู่แล้วและยังสามารถคุมทุกขั้นตอนการก่อสร้างให้ได้บ้านที่ตรงตามต้องการได้พร้อมยอมรับเสียดายที่ไม่สามารถใช้มาตรการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ของรัฐบาลที่ออกมาได้เนื่องจากไม่ได้อยู่ภายใต้เงื่อนไขของมาตรการดังนั้นจึงขอให้รัฐบาลช่วยมาตรการเสริมทั้งลดหย่อนภาษีและลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้สอดคล้องกับอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก
เราทำกู้ไปก่อน2 เดือน รู้สึกตัวนี้จะออกมาที่หลังเราก็เลยเสียดายจะเสียดายมากๆบ้านภาษีลดหย่อนค่าภาษีบ้านหลังแรกเนี่ยควรจะมีเพื่อเป็นการชักจูงผู้ที่จะเริ่มซื้อบ้านเนี่ย มีกำลังใจ
เช่นเดียวกับทัศนีเจริญสิริที่อยู่ระหว่างวางแผนปลูกสร้างบ้านในที่ดินของตนเองในต่างจังหวัดมองว่าอาจไม่ได้ประโยชน์จากมาตรการที่ออกมามากนักจึงอยากให้รัฐบาลออกมาตรการที่ระบุชัดเจนแก่ผู้ที่ปลูกสร้างบ้านบนที่ดินของตนเอง
เราซื้อด้วยเงินเก็บของเราอย่างเงี้ยก็อยากจะให้มีมาตรการช่วยเหลือในตรงนี้เพราะว่าถ้าออกมาสนับสนุนในเรื่องของการกู้ดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่ซื้อด้วยเงินสดเราไม่ได้ใช้อะค่ะ
สำหรับมาตรการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ของรัฐบาลที่ออกมามีหลายกลุ่มอาทิความช่วยเหลือด้านสินเชื่อลดค่าธรรมเนียมการโอนกรรมสิทธิ์ลดค่าธรรมเนียมการจดจำนองรวมทั้งลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สำหรับมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ของรัฐบาลที่ออกมานะคะอาจจะไม่ได้เอื้อประโยชน์กับผู้ที่มีการปลูกสร้างบ้านเองรวมทั้งผู้รับเหมาก่อสร้างค่ะดังนั้นนะคะจึงได้มีการเสนอแนะให้ภาครัฐบาลนั้นออกมาตรการกระตุ้นที่ตรงจุดมากขึ้นค่ะ โดยนายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านระบุว่ากลุ่มผู้สร้างบ้านเองถือเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงจากภาวะหนี้เสียต่ำเพราะส่วนใหญ่เป็นการปลูกสร้างบนที่ดินเดิมของตนเองและมีเงินเก็บออมส่วนหนึ่งแล้วจึงไม่ต้องกู้เงินเต็มวงเงินของมูลค่าสิ่งปลูกสร้างซึ่งที่ผ่านมากลุ่มนี้จะไม่ได้รับอานิสงส์จากมาตรการมากนักจึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลออกมาตรการกระตุ้นในกลุ่มนี้ด้วยอาทิลดภาษีให้กับผู้ปลูกสร้างบ้านบนที่ดินของตนเองในอัตรา5% ของราคาสิ่งปลูกสร้างโดยทยอยลดหย่อน20%ต่อปีเป็นระยะเวลา 5 ปีซึ่งเชื่อว่ามาตรการดังกล่าวจะช่วยกระตุ้นการนำที่ดินเปล่ามาใช้ประโยชน์และช่วยทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบได้มากกว่า 2.5 เท่า
ถ้ากระตุ้นตรงนี้ในมุมมองผู้บริโภคที่ลังเลอยู่มีเงินพร้อมอยู่หรือจะใช้สินเชื่อบางส่วนก็ตามเขาก็จะตัดสินใจได้เร็วขึ้นครับในปีหน้าทั้งปีเนี่ยสมมุติว่าเข้าโครงการนี้แล้วกัน 10,000 ล้านสมมุติว่าเขาสร้างบ้าน3ล้านบาทแล้วกันนะครับก็ 30,000 ล้านละยังจะมีผลทวีคูณของการสร้างบ้านนะครับเงินหมุนเวียนในก้อนนี้ก็จะอีก 2.5 เท่าก็จะเป็น 75,000 ล้านละ
สำหรับภาพรวมของธุรกิจรับสร้างบ้านในปี 2558 สมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านคาดว่าภาพรวมจะลดลง30%หรือมีมูลค่ารวม 9,500 ล้านบาทลดลงจากเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่มูลค่า 11,000 ล้านบาทโดยแบ่งเป็นของสมาชิกในสมาคม80%และบริษัทรายย่อยที่ไม่ได้เป็นสมาชิกอีก20%สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพสิริพรทองราย TNN24 รายงาน